กับราคาขนาดนี้น่าใช้มาก
ขายคันนี้เพราะอะไรครับ
ไม่พูดดีกว่าได้ไหมเฮีย Volvo วี หกสิบ
อ่า
ตัวท็อปสุด
อ่า
สองล้านหกแสนเก้า
เคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
ไม่เจอ
ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ
ใช่ครับ
เป็นไฟฟ้านะ
ครับ
ไม่ถ้าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยมันวิ่งได้กี่โล
เจ็ดสิบกิโล
เฮียชอบตรงส่วนไหนของรถยนต์ทำไมเฮียตัดสินใจซื้อคันนี้
ความปลอดภัยสูง
อ่า
แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์เขา แม่นยำ
อ่า
แม่นยำ
แล้วชอบอะไรอีก
ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่
<laughs> คันนี้เคยมีอุบัติเหตุบ้างไหม
มีด้านหน้าหน่อยเดียวเองครับมอเตอร์ไซค์มาชน
อยากจะให้เฮียวิชัยเนี่ยฝากไปถึงผู้ใช้คนต่อไปเนี่ย
อันนี้ตอบยาก
เออ
ว่าเขาจะใช้ในสภาพแบบไหนใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่ถ้าใช้ครอบครัวนะผมว่าน่าใช้
อ่า
กับราคาขนาดนี้น่าใช้มากไปไหนไปใกล้ไปไกลสบายใจ ลงใต้ไปกลับมาไม่เคยเจอปัญหาอะไร
อืม
ขับแล้วไม่เหนื่อย
Volvo วี หกสิบ นะฮะ
ใช่ครับ
ตัวเนี่ยมันเป็นทรงยอดนิยมเลย เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยเลยแหละใครเห็นเป็นต้องชอบแน่นอนนะครับโอ้สวยเชียวนะฮะแล้วก็หัวเกียร์ เป็นเพชรด้วยเห็นเฮียวิชัยบอกว่าถ้าตัวท็อปมันจะเป็นเพชรตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าแล้วก็ mileage นะฮะที่เฮียวิชัยใช้ไปก็คือ หนึ่งแสนแปดพัน
หนึ่งแสน
ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ